ผู้บริหารเทศบาลนครสงขลานะคะลงพื้นที่ไปติดตามแนวทางการปรับปรุงพื้นที่ภายใน และการซ่อมแซมพื้นที่ที่ชำรุดเสียหายของสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำสงขลาหรือว่าสงขลาแควเรียมค่ะ นายวันชัยปริญญาสิรินายกเทศมนตรีนครสงขลาค่ะพร้อมด้วยนายดนุพลสุนทรัตน์รองนายกเทศมนตรีนครสงขลาพร้อมด้วยพนักงานเทศบาลเจ้าหน้าที่จากสำนักการช่างและสำนักการศึกษาหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการดูแลสัตว์น้ำและก็ระบบต่างๆของแควเรียมลงพื้นที่ไปติดตามแนวทางการปรับปรุงพื้นที่ภายในและก็การซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดเสียหายของสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำสงขลาหรือว่าสงขลาแควเรียมเพื่อเตรียมพัฒนาฟื้นฟูปรับปรุงให้เป็นศูนย์รวมแห่งการเรียนรู้และก็การพักผ่อนตามนโยบายคุณภาพชีวิตดีด้วยการเพิ่มกิจกรรมให้น่าสนใจเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กเยาวชนประชาชนและก็นักท่องเที่ยวโดยเน้นให้สามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ให้ได้มากที่สุด ซึ่งสำหรับสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำสงขลานะคะตั้งอยู่บริเวณปลายแหลมสนอ่อนก่อนหน้านี้นะคะเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาเกี่ยวกับระบบนิเวศทางน้ำและก็พันธุ์สัตว์น้ำหลากหลายชนิดโดยก่อตั้งขึ้นโดยเทศบาลนครสงขลาได้รับเงินสนับสนุนจากภาคเอกชนซึ่งได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะคะครั้งแรกเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งภายในนะคะขณะนั้นได้แบ่งออกเป็นสามส่วนประกอบด้วยส่วนน้ำจืดมีการจำลองน้ำตกที่มีชื่อเสียงของภาคใต้และก็การแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืดส่วนที่สองเป็นส่วนน้ำกร่อยค่ะมีระบบจำลองนิเวศน้ำเช่นป่าชายเลนพืชและสัตว์ที่อาศัยบริเวณป่าชายเลนและส่วนที่สามคือส่วนน้ำเค็มมีการจัดแสดงสัตว์ทะเลและก็พันธุ์ปลาหายากหลากหลายชนิดนอกจากนั้นที่นี่นะคะบริเวณด้านนอกก็ยังมีการให้บริการจุดสปาปลาและก็จุดโกคาร์ทนะคะให้กับนักท่องเที่ยวได้เล่นกันอีกด้วย แต่ว่าในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะเทศบาลนครสงขลานะคะได้มีการปิดประกาศยกเลิกการให้เช่าสถานที่แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสงขลาหรือสงขลาแควเรียมโดยระบุนะคะว่าผู้เช่ามีการค้างค่าเช่าค่าไฟฟ้าและก็ภาษีซึ่งตอนนั้นทางผู้บริหารเองนะคะได้มีการเรียกร้องให้ทางเทศบาลนะคะรอศาลพิพากษาโดยมีการปักป้ายระบุข้อความว่าขอยกเลิกสัญญาเนื่องจากผู้บริหารสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำชุดนี้ค้างค่าเช่าค่าไฟฟ้าและภาษีโรงเรือนรวม ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทและก็มีการขอให้ผู้เช่าขนย้ายทรัพย์สินออกจากพื้นที่และก็ทำให้ทางด้านของสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำสงขลาหรือสงขลาแควเรียมได้ปิดให้บริการมาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะคะและก็ล่าสุดทางผู้บริหารชุดใหม่นะคะของเทศบาลนครสงขลาก็ได้เข้าไปสำรวจพื้นที่เพื่อเตรียมที่จะปรับปรุงพื้นที่ภายในและซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดเสียหายเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ